สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ธาตุถัดมานะคะธาตุถัดมานะคะ เมื่อวานว่าจะทำให้เสร็จแต่มันไม่เสร็จนะจ๊ะ พอดีไป พักผ่อนมานิดหน่อย อ่ะ มาจ้ะ มากันที่ธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่เมษสิงห์ธนู นะคะหนึ่งอ่าไม่ใช่หนึ่งสี่สิบหกถึงสามสิบธันวานี้นะคะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกัน เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะ โอเคไหม มาไฟจ๋า มาดูกันซิในเดือนนี้สถานการณ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใย ดีขึ้นมากแล้ว แต่ว่ายังตึงอยู่ยังปวดอยู่นะคะ แต่ดีขึ้นอาจารย์ทานยา อ่ะไพ่ใบแรกของคุณเป็นสิบไม้เท้า โอ้โอ้โอ้สิบไม้เท้าถึงการแบกภาระเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่า แบกภาระเกี่ยวกับครอบครัวมีความหนักใจในอะไร มีความหนักอกหนักใจ อืม มีการอยากเริ่มต้นใหม่ ตัดสินใจเดินจากใครมา มีการทะเลาะกับใครไม่ทราบ <laughs> มีการทะเลาะกับใครไม่รู้สักคนหนึ่งอ่ะ เหมือนแบบว่าทะเลาะกันแล้วหันหลังเดินจากไปแบบไม่ใยดีเลยอ่ะ <laughs> เอ่อเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะอ่ะไปคนที่คุณรักค่ะ ไปที่คนที่คุณรัก คนที่คุณรักที่อยู่ในใจเนี่ยใครก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์บอกให้ฟังขออาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ อืม วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเปิดคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไร ดูแบบตะวันตกได้ ดูแบบไทยได้ แล้วก็ถ้ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าดูควบคู่กันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคไหมอ่ะ The Empress เครียดจิตตก นอนบ่หลับ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงดีอ่ะ ไปให้มันตายไป มาไพ่ใบแรกของคุณจะขยี้หนักๆ หรือขยี้เบาๆ เดี๋ยวดูไพ่ก่อนแล้วก็ดูอาจารย์ด้วย <laughs> อ่ะไพ่ใบแรกค่ะ สิบไม้เท้า ช่วงนี้พยายามโฟกัสกับงานกับเงินเป็นหลัก เหมือนว่ามีค่าใช้จ่าย มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับครอบครัวกำลังหาเงินหาความมั่นคง งานก็ไปเรื่อยๆ มีปัญหาบ้าง อุปสรรคบ้าง คือคุณเป็นคนที่แบกรับอะไรไว้เยอะนะ เป็นคนที่คิดช่างช่างคิด เก็บแบกรับ สิ่งที่ต้องการในตอนนี้คือฝ่าฟันการทำงานที่ที่ต้องไปให้ถึงภาระที่แบกไว้ วางลงได้ไหมก็วางลงไม่ได้นะจ๊ะเป็นคนชอบแบกรับในด้านของความรักล่ะในด้านของความรักก็เหนื่อยเหนื่อย <laughs> ฟังเสียงนะเหนื่อยเหนื่อยประมาณนั้น มีความเหนื่อยล้าค่ะมีความอ่อนแรงเหนื่อยล้ากับสิ่งรอบตัวนะคะประมาณเหมือนแบบว่า อืม คืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันจบลงสมบูรณ์จบโดยบริบูรณ์แล้วก็ได้นะคะเพราะว่ามันหนักหน่วงมานานแล้วมันเยอะมามากแล้วแบกความรู้สึกนี้มันเนิ่นนานแบกความเจ็บช้ำ แบกความทุกข์แบกความระกำเอ่อแบกมาเยอะแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ควรอาจจะคิดว่าอืม ควรจะจบ ควรจะวางบางสิ่งบางอย่างออกไปจากหัวใจของคุณได้แล้วไปโฟกัสอย่างอื่นน่าจะดีกว่าหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดอ่ะ มันเป็นความรู้สึกว่า มันไม่สามารถที่จะ ที่จะแบกรับต่อไปได้อีกแล้วมันเหนื่อยมากมันไม่ไหวแล้วประมาณนั้นคนที่คุณอาจจะมีปัญหาด้วยอาจจะเป็นคนคนนี้ค่ะ King of Pentacles คนเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือณตอนนี้นะคนคนนี้คุณพยายามนิ่งอ่ะ คุณพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกควบคุมตัวคุณเองให้นิ่งอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะเราเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ใจของคุณการเริ่มต้นของคุณนะคะสิ่งที่คุณคิดในการเริ่มต้นคือการ การทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดการแบกรับปัญหาการแบกรับค่าใช้จ่ายหรือกำลังไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต เพราะไพ่ Ace of Wands มันเป็นความรู้สึกว่าไม่เอาละเรื่องรักต่างๆเบรกไว้พักไว้ละพอแล้วมันเหนื่อยมากพอแล้วฉันจะไปทำมาหากินบ้างแล้วฉันจะเริ่มเข้าไปสู่สิ่งใหม่คุณจะเกิดการเริ่มต้นการเริ่มต้นไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าในเรื่องของงานนะคะคุณอาจจะได้งานใหม่ๆเป็นงานที่มีโชคลาภในเรื่องของการงานงานสามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองให้กับคุณมากนะคะประมาณนั้น ผลกระทบที่มาอยู่ในจิตใจของคุณนะตอนนี้อย่างหนักหน่วงก็คือการทะเลาะหรือการหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกับใครสักคนคุณอาจจะมองภาพเขาเป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐศรีแต่ อาจจะได้มารับรู้บางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะได้ ความรู้สึกที่กลับมาสติดึงสติกลับมาแล้วมันทำให้เรารู้ว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะมองอะไรผิดไปผิดแปลกไปจากที่คุณคิดผิดแปลกไปจากที่คุณมองขอดูสิบไม้เท้าของคุณหน่อยค่ะสิบไม้เท้าของคุณคืออะไร สิบไม้เท้าของคุณคืออะไร สิบไม้เท้าคือสองไม้เท้า มันมีบางอย่างที่มันยังค้างคาใจรออะไรอยู่ เหมือนจะรอการเคลียร์ การพูด การตอบกลับ เออ บางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้นคุณจะปล่อย ถึงแม้นคุณจะวาง แต่ในใจลึกๆยังกำใครไว้ในมือแน่นแล้วรอคอย รออะไร รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไปให้มาเคลียร์เหรอคะ รอการพัฒนา รอความรู้สึก H Page of Pentacle รอ รอให้ใครกลับมา รอความรู้สึก อืม รอการปลดปล่อย รอการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากความรู้สึก คุณพยายามจะปรับตัว ปรับใจ ปรับความรู้สึก ให้อยู่ให้ได้ ในการรอคอยนั้นน่ะ ไม่ได้คิด ไม่ได้หวัง แต่มี มีแต่ใจเล็กๆที่ยังคิดยังหวังเล็กๆน้อยๆ อ่า มี มี อ่า แปดถ้วย การเดินจากไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะจากไปอย่างถาวร เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าจะตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว จะตัดสินใจให้จบกับความรู้สึกนี้ให้ได้ แต่คุณก็ยังบางครั้งคุณยังเครียดนะ บางครั้งจิตตกนอนไม่หลับ ความกังวลใจหรือความว้าวุ่นใจยังมีอยู่ค่ะ ขอดู อืม การกลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัว โฟกัสในเรื่องปากท้อง ในเรื่อง อ่า เงินทอง ในเรื่องความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน The Moon ใช่ มันมีอะไรที่ค้างคาใจ มันมีความหวาด ความวิตกกังวล ในใจของคุณลึกๆ ยังมีความหม่นหมอง ยังมีความวิตกกังวล ยังมีความเครียดที่มันค้างคาอยู่ในสมอง ค้างคาอยู่ในจิตใจ มีความไม่รู้ รู้สึกว่าอารมณ์มันขุ่นมัว อารมณ์มันไม่สุดอ่ะ มัน มันตัดแต่อารมณ์มันไม่สุด มีความสุขก็สุขไม่สุดอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ The Moon คุณอาจจะคุยกับราศีมีนค่ะ ราศีมีน ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ลมเมถุนตุลกุม The Wheel of Fortune <laughs> จักรวาลมาอีกแล้ว จักรวาล จักรวาลบอกว่ายัง คุณยังต้องแบกรับความรู้สึก คุณยังต้องแบกรับความทุกข์ ความเศร้ายังตัดออกไปไม่หมดค่ะ The Wheel of Fortune ต่อไปดิ คุณพยายามต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักนะเหมือนพยายามต่อสู้กับจิตใจพยายามต่อสู้กับอารมณ์ที่ดำมืดอารมณ์ที่มันแย่ๆของคุณเออพยายามต่อสู้พยายามตั้งกำแพงพยายามตั้งการ์ดขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองอยู่ได้ด้วยด้วยใจที่เป็นสุขมากกว่านี้อ่ะเออประมาณนั้นแหละเอาอีกใบเด้ ใครจะทักคุณมามีความรู้สึกว่ามันจะเกิดอะไรกับคุณอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัวขอใบหนึ่งค่ะ ขอใบหนึ่งให้กับแปดไม้เท้า ขอใบหนึ่งให้กับแปดไม้เท้า การพูดคุย มีใครอยากคุยกับคุณมีใครอยากเคลียร์ปัญหาคาใจและระวังนะถ้าการเคลียร์ปัญหาคาใจครั้งนี้มันมีสองประเด็นถ้าเคลียร์แล้วดีมีโอกาสไปต่อแต่ถ้าเคลียร์แล้วไม่ดีมีโอกาสทะเลาะกันจนมองหน้ากันไม่ติดเลยอาจจะใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันจะมีใครทักมาแบบกระทันหันมาพูดมาคุยมาเคลียร์ปัญหาต่างๆอ่ะ ไปที่ไพ่ของเขาคนที่คุณรักใครก็ไม่รู้คนที่คุณรักเนี่ย เขามี Knight of Wands ค่ะมีหกเหรียญมี Page of Wands มี The Empress แล้วก็มีสองดาบ ในความรักความสัมพันธ์ของเขานะตอนนี้ คนคนนี้นะคะเจออะไรมาเยอะเจ็บมาแยะเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์หรือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเองเนี่ยเขาจะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาเพื่อแก้ปัญหาเพื่อนำทางกับชีวิตนะคะ เขารู้สึกว่า คนคนนี้เป็นผู้ให้ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่น เป็นผู้ให้อาจารย์ว่าเขามีทางเลือก ไพ่ของ Six of Pentacles คือการให้เขาอาจจะให้ความรู้สึกให้ความรัก ให้ ความรู้สึกกับใครสักคนแล้วเขา เขาไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยแต่เขาก็ยังพร้อมจะให้นะ เขาก็ยังพร้อมจะให้ และเขาก็ยังพร้อมที่จะไปต่อด้วยเพราะว่าคนที่เขาให้เป็น The Empress ของเขาอ่ะมันมีใครคนหนึ่งที่เป็น The Empress เป็นเพศแม่หรือเป็นคนที่เขาคิดว่าเป็นแม่ของลูกเขาได้หรือเขาคิดว่าคนคนนี้ มีคุณสมบัติมีโปรไฟล์ที่เหมาะสมกับ กับ สิ่งที่เขาต้องการประมาณนั้นขอดูเก้าไม้เท้าของเขาหน่อยเก้าไม้เท้าแล้วเขาไม่เขาไม่เลือกที่จะตัดสินใจทำอะไรด้วยนะช้อยสองช้อยเส้นทางสองเส้นทางหรือการไม่เลือกจะทำอะไรสักอย่างเลย The Hangman ค่ะทุกอย่างแฝง ความรู้สึกของเขาคือทุกข์ทรมานมากกับความรู้สึกของตัวเองที่มันอยู่ในใจบอกใครก็ไม่ได้เขารู้ปัญหาทุกอย่างเขารู้ในสิ่งที่ที่เป็นปัญหาสำหรับตัวเขาแต่เขาไม่คิดจะลงมาจัดการอะไรทั้งนั้นเขาจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเรื่มเรือน สางซ่าหายไปนะจ๊ะแขวนรอยตัวอยู่เหนือปัญหาแต่จริงๆการรอยตัวอยู่เหนือปัญหานั้นน่ะเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกเออ ขอดู The Hangman ของเขาค่ะตอนนี้ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศี ราศีกันย์ เขาพยายามที่จะไปคิด ราศีกันย์คือ Hermit เนี่ย คือกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง กลับมาคิดไต่ตองทบทวน ในเรื่องที่เขาคิดว่ามันจะดีที่สุดสำหรับเขา การเงียบ การปลีกวิเวก การหาทางออกให้กับตัวเขาเอง เขายังหาทางออกไม่ได้มั้ง เลยไปเป็นฤาษีอยู่บนเขาแบบเนี้ย นิ่ง เขานิ่ง เขาเฉย เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ อืม Two of Cups แต่เขารักใครสักคนหนึ่ง เป็นความรักที่เกิดขึ้น เขารักคนนั้น คนนั้นรักเขา เป็น Two of Cups เป็นความรักที่เกิดขึ้นใจของคนสองคนตรงกัน ขอดู Two of Cups ของเขา อีกใบหนึ่งค่ะ Two of Cups ของเขาคืออะไร การตัดสินใจเรื่องอะไร เขามีใครบางคนที่ซ่อนอยู่ในใจค่ะ มีความรู้สึกลึกซึ้งกับคนคนนี้ไหมที่เป็น Empress เออ แต่เขาไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์เลย ไม่พยายาม อ่า King of Cups เนี่ยเป็นคนที่นิ่ง ควบคุมอารมณ์ ควบคุมความรู้สึก ถึงแม้จะรัก ถึงแม้จะต้องการ แต่ไม่ทำอะไร ปล่อยให้โชคชะตามันนำพาสู่ต่างๆ เพราะว่า King ถือถ้วยเนี่ยเป็น เป็นคนที่ control อารมณ์ control ความรู้สึกของตัวเองได้ดี ควบคุมความต้องการแล้วใจตัวเองได้ดี ให้นิ่ง สองดาบของเขาคืออะไร ขอดูสองดาบของเขาหน่อยค่ะ เหมือนเขาต้องการความรักดีๆ กับใครสักคนที่เป็น The Empress ของเขาเนี่ย เขาต้องการความรักระยะยาวๆ Two of Swords การตัดสินใจไม่เลือก เลยอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง เลยเป็นโสดอยู่แบบนั้นเลย ไม่เอาใครทั้งนั้น อ่า สดๆ สวยๆ รวยๆ เท่ๆ โฟกัสกับงาน โฟกัสกับชีวิตของตัวเอง รักตัวเองเป็นหลัก อืม ฉันจะไม่ยุ่งกับใคร ฉันจะรักตัวฉัน ห้าดาบ ไพ่ของคุณมีห้าดาบ เขามีห้าดาบค่ะ มีการทะเลาะกันในความคิดหรือ การกระทำหรือคำพูด ในความสัมพันธ์นี้แล้วมันห่างหายกันไปแล้วจบกันไปค่ะ ได้แต่นิ่งๆ เป็นคิงถือเหรียญปล่อยทุกอย่างให้มันสลายตายไป แต่บางครั้งเขาคิดว่าเขาอยากได้โอกาสนั้นๆกับความสัมพันธ์นี้นะ อืม อ่ะ ไปต่อสิ ขอดูเขาหน่อยสิ ความความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนอะสิบหกถึง สิบหกถึงสามสิบธันวานี้จะเป็นเช่นไรคะ มันจะไปในทิศทางใด ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคน มันจะไปในทิศทางใด เก้าไม้เท้า <laughs> กำลังคิด มีคนกำลังคิดกำลังหาทางออกกำลังแก้ไขปัญหาในตัวเขาเอง การนิ่งไปเพื่อแก้ไขเพื่อหาทางออกให้กับตัวเขาเองค่ะ Page of Cup มีความรักอยู่ตรงนี้ แต่เป็นไพ่เด็กๆ มีความต้องการ Ace of Wands ยังต้องการยังอยากเริ่มต้นใหม่ Queen of Swords มีคนอาจจะใช้คำพูดตรงๆ ใช้คำพูดตรงๆ ตัดความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะส่งข้อความออกไป การส่งข้อความออกไป แต่การส่งข้อความเป็นการส่งข้อความแบบว่าตัดเยื่อตัดใยแล้วน่ะ แล้วรอผลที่จะตามมา Ace of Cup ว้าว อ่ะ โอเค ในเดือนนี้นะคะ ความรัก ความรัก ความสัมพันธ์ ความรักยังอยู่ในใจค่ะ ความรักไม่ได้หายไปไหน ยังมี Ace of Cup Page of Cup ความรักยังอยู่ในใจ แต่ความรักน่ะอยู่ แต่คนไม่อยู่แล้ว คนไปแล้วค่ะ คนไปแล้ว แบบว่าจะไปแบบถาวร ตัดสินใจแล้ว มุ่งมั่นที่จะตัดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้ แต่มันยังมีใครบางคนที่ต้องการพูดคุย จะมีการส่งข้อความหากันไหม เพื่อพูดคุยหาทางออก หรือตัดกันโดยสมบูรณ์ บางคนอาจจะได้พูดได้คุยกันเคลียร์กันแล้วจบกันด้วย จบกันด้วยดีๆ คุณอาจจะคุยกับราศีตุลหรือในบางคนนะคะ อาจจะตัดกันแบบไม่คุยแล้ว ต่างคนต่างเงียบแล้วห่างหายกันไปไม่คุยกันทั้งนั้น โอเคไหมอ่ะ มาดูเขาสิ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ไฟเมษสิงห์ธนู เขาคนนั้นของคุณคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะณตอนนี้ The Empress ของเขาใช่คุณหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ Ace of Cup เขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากๆ Queen of Wands เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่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 เขาแค่เขายังอยาก เขาต้องการเขายังอยากปกป้องความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ เขาต้องการที่จะมีเจ็ดถ้วย แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง The Hierophant ค่ะ เจ็ดถ้วย เขาไม่รู้ว่าเขาจะเลือกอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่รู้จะเลือกไปในทิศทางไหน คงจะปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไป จริงๆเขาอยากเขาอยากคุยเขาอยากคุยกับคุณนะ ในความรู้สึกของเขาเขาอยากคุยกับคุณเขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิต อาจจะมีไว้เป็นช้อยก็ได้เจ็ดถ้วยการมีไว้เป็นช้อยเป็นทางเลือก เขาอยากพูดคุยเพื่อหาข้อตกลงหาความยุติธรรมร่วมกัน Two of Cups เขาบอกเขายังรักคุณอยู่ The Emperor เขาเงียบเขากลัวเสียฟอร์มเขามีทิฐิ เขามีอีโก้คนคนนี้ชอบควบคุมคนอื่นมากกว่าที่จะให้คนอื่นควบคุมตัวเอง และเขาค่อนข้างจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่สามารถไปในทิศทางที่เขาต้องการเออประมาณนั้น อ่ะ แล้วคุณล่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขา คุณล่ะคะคิดยังไงกับเขา Judgment การปลดปล่อย ไปโฟกัสงานเงินชีวิต คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะคุณมีโชคลาภสามถ้วย บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดคุณมองว่า มีใครจะกลับมาเนี่ยไพ่ของการกลับมามีการทักทายกลับมาและความสัมพันธ์นี้มันยังอยากอยู่ต่อเหรอ อาจารย์มองว่าใครบางคนจะอยากทักทายกลับมาแล้วมาขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ นะคะถ้าเป็นแฟนกันไม่ได้เป็นคนที่รักกันไม่ได้ก็เป็นกัลยาณมิตรต่อที่ดีต่อกันแต่คุณกำลังมองถึงความสัมพันธ์ที่ มันมีคนมากไปในความสัมพันธ์นี้คุณคิดว่าเขาน่าจะมีช้อย ที่มากกว่าคุณ เออคุณคิดว่าคุณจะไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ฉันไม่เป็นช้อยฉันไม่เป็นตัวเลือกฉันจะเป็นตัวฉันเองฉันจะเดินออกมา เพื่อเป็นอิสระแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่กับการงานกับการเงินกับชีวิตของคุณเอง อิสระอืม เขาเขาเขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะเขาต้องการทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาพูดคุยเขาอยากคุย เขาอยากคุยเขาเสียใจเขาเสียใจในความสัมพันธ์นี้มากการที่คุณเดินจากไปอย่างถาวรนั้นทำให้เขาต้องเสียใจ The Hangman เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้จะพูดกับคุณยังไงเขายังอยากได้โอกาสค่ะ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณมากขึ้น The Lover เขาบอกเขายังรักคุณแต่รักที่เขาก็ยังไม่ได้เลือกอยู่ดี นะรักที่ยังเป็น The Lover เขารู้สึกผูกจิตผูกใจผูกพันกับคุณมากเป็นความรู้สึกสายใยลึกๆที่มันซ่อนอยู่ในใจมันเป็นความรู้สึกที่ที่มันไปกันได้เป็นความรู้สึกของคนที่เป็นผู้ใหญ่เออมันเข้าใจกันและกันอ่ะ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้ ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณคืออะไรคะ ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณ ถ้าเขาบอกได้คือ King of Swords โอ้โห King ถือดาบ เขาพร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจะฝ่าฟัน พร้อมจะพูดคุย พร้อมจะเคลียร์กับปัญหาต่างๆที่มันค้างคาใจ ถ้ามันไปกันได้ก็ไปต่อนะ แต่ถ้าไปไม่ได้คือมันก็จบ โดยที่ไม่มีอะไรที่จะต้องค้างคาใจอะนึกออกปะอารมณ์นั้นอะ Seven of Swords มีใครทำอะไรลับหลัง ซึ่งกันและกัน การทำอะไร การแอบย่องย่องทำอะไรลับหลัง ไม่ซื่อ สิ่งที่เขาคิด King of Pentacles เขายังมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้ค่ะ แต่เขาอาจจะไม่ไว้ใจคุณก็ได้ ที่คุณอาจเขาคิดว่าคุณไปคุยกับคนใหม่ หรือคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้น หรือเป็นตัวเขาที่ทำอะไรแบบนั้น เขาอาจจะไปคบคนอื่น ไปคุยกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันนะ Page of Wands การความต้องการของการพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในทิศทางที่ Six of Pentacles เขารู้นะ เขาอยากได้ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอยากได้มากๆ แต่ว่าเขาจะกลับมาจริงๆด้วย เขาอยากกลับมาเพื่อพูดเพื่อคุยปัญหาคาใจ และยังมองว่าการกลับมานั้นยังสานสัมพันธ์กันต่อได้จริงๆด้วย เขาอาจจะยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณอยู่ค่ะกัลยาณมิตร หรือว่าเขาเองเนี่ย ก็ยังยังไม่เข็ด <laughs> ยังไม่เข็ด คือยังมีคนในความสัมพันธ์ ยังมีการไม่เลือก ยังมีการถือคนไว้ในมือหลายๆคนด้วย การเริ่มต้นใหม่ กับความสัมพันธ์ที่กำลังประเมิน กับความรู้สึกที่มันอยู่ในใจ อาจารย์มองว่าเขาจะทักมาจริงๆ เขาจะทักมาจริงๆด้วย รออาบน้ำปะแป้งรอได้เลย อ่ะ อ่า ยังไงต่อ คุณล่ะ คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม คุณจะทำยังไงไหม คุณมองความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คุณพร้อมจะ คุณพร้อมจะ Tower คุณพร้อมจะจบค่ะ คุณพร้อมจะจบ จบจริงๆ ถ้าในเมื่อความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รับการพัฒนา ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี หรือถ้าคุณคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงกับคุณอีกแล้ว Tower ค่ะ คุณพร้อมจบ จบทุกทุกอย่าง ทุกบริบท ทุกเรื่องราว ไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วค่ะ ไม่อยากอยู่ ไม่อยากยืน คุณจะไปข้างหน้าแล้วค่ะ หันหลังแล้วด้วย คุณจะปกป้องตัวคุณเองจาก การโดนทำร้าย ทำร้ายจิตใจ ทำร้ายความรู้สึก คุณจะเคลียร์พลังงานเหล่านั้นออกไปให้หมด แล้วตั้งการ์ดขึ้นมาปกป้องตัวคุณเองแล้วค่ะ โอเคไหม อ่ะ ไหนขอถามหน่อยที่คนคนนี้จริงใจกับคุณไหมคะ คนคนนี้เขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณในการที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เขาจริงใจไหมคะ เขาจริงใจกับคุณไหม Page of Cup ค่ะ ถือถ้วยไว้ให้เลย The Lover ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ The World ค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ โห ไพ่ของแปด เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณอยู่ เขาบอกเขายังรัก เขายังรู้สึกดีๆกับคุณ เขายังรักคุณ เขารู้สึกดีๆ เขาอยากให้คุณจบเรื่องราว ระหว่างเรา เรื่องราวที่มันกินแหนงแคงใจนั้น อยากให้จบ เขาอยากมีคุณไว้ เขาจะทักคุณมา เพื่อพูดคุย คุณเป็นสิบถ้วยของเขา ความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆ ความต้องการการคุยกันด้วยสติปัญญา การคุยกันด้วย ด้วยความรู้สึกที่เป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่คุยกันด้วยเด็ก คุยกันด้วยเหตุและผล แล้วมันจะถูกแขวนไว้ตลอดกาล อาจารย์มองว่าจะมีใครสักคนที่ไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้ อ่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ คือต่อให้เขามาพูด ต่อให้เขามาขอโอกาส หรือต่อให้เขามาคุย หรือต่อให้เขามาแก้ตัวอะไรอ่ะ อาจารย์มองว่าไฟคุณจะไม่ ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้วอ่ะ คุณจะไปแล้วอ่ะ ประมาณนั้น ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่าเบื่อกับสิ่งที่เป็นมา เหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่ มาก มันมากเกินกว่าที่คุณจะรับแล้ว คุณเจ็บเกินกว่าที่คุณจะให้อภัย คุณทุกข์เกินกว่าที่คุณจะเยียวยา คุณหนักกับความรู้สึกนี้มาเนิ่นนานเกินไป จนคุณคิดว่ามันคิดจนฉันจะเลิกคิด ฉันจะหยุดความคิดนี้ ฉันจะตัด ฉันจะจบทุกๆสิ่งอย่าง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Fool ยังมาอีก คุณมีความแน่วแน่ แน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดค่ะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้รับกับความสัมพันธ์นี้ ความเจ็บปวด ความเครียด ความทุกข์ทรมานกับใครคนหนึ่งที่ทำร้ายคุณในด้านของจิตใจทำร้ายเรามาตลอด ทำให้เราทุกข์ เราโศก เราเศร้า และเขาไปมีคนอื่น โดยที่เขาไม่ได้ชัดเจน หรือโดยที่เขาไม่ได้เลือกเรา คุณรู้สึกว่าคุณมองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วมันเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อในความสัมพันธ์นี้ มันเนิ่นนานเกินไปแล้วสำหรับคุณมันเจ็บเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะจบทุกอย่างแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณ The Fool การเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การทิ้งสิ่งเก่าๆที่เจ็บปวด ทั้งสามดาบทั้งสิบดาบ คุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ แล้วก็เดินไปข้างหน้า คุณมุ่งมั่นมากที่จะทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็ยังมองเห็นไพ่ของการมุ่งมั่นของคุณ ขอให้คุณเองก็ มุ่งมั่นแล้วก็หนักแน่น ถ้าคุณจะเลิกกับใครสักคนหนึ่ง ถ้าคุณคิดมาดีแล้ว ไต่ตอง ทวนถี่คิดมาดีแล้ว ก็ตัดสินใจซะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกิดการมีการมาทักมาทาย มาพูดมาคุยอีกครั้ง และคุณใจอ่อนอีกครั้ง คุณก็จะกลับไปที่หลุมดำ หลุมเดิม สิ่งที่ผ่านมามันก็สูญเปล่าหมด กลับไปที่ที่เดิม หลุมดำ หลุมเดิมเลย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะหนักแน่น คุณจะหนักแน่นที่จะเดินไป หรือคุณจะไม่รับไม่รู้อะไรอีกแล้ว หรือคุณจะยอมให้โอกาส การพูดคุยนั้นมันมีสองประเด็น การพูดคุยเพื่อขอโอกาส เพื่อขอให้กลับมาอยู่ตรงนี้ แต่การกลับมาและขอโอกาสให้อยู่ตรงนี้นั้นน่ะ เขาก็ยังไม่ได้เลือกเรา เขาก็ยังใช้นิสัยเดิมๆ ไม่ได้บอกว่าจะปรับปรุงตัวเอง ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นหลุมดำหลุมเดิม อยากจะกลับไปอยู่ในหลุมดำหลุมเดิม หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ก็ แล้วแต่คุณนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ